เมื่อความรักที่เคยสวยงามกลับกลายเป็นบาดแผลลึกที่เจ็บปวด สามีที่แอบซ่อนชู้ทำลายทั้งหัวใจและชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ชะตากรรมไม่เคยปล่อยให้ใครหนีรอดจากสิ่งที่ตัวเองก่อไว้ได้ เรื่องจริงที่เต็มไปด้วยความลับการทรยศและราคาที่ต้องจ่าย คุณพร้อมหรือยังที่จะเผชิญหน้ากับความจริงนี้ เสียงฝนโปรยปรายลงมาจากท้องฟ้าบรรยากาศเย็นชื้นแต่กลับไม่สามารถดับไฟในหัวใจของมนได้เลยหญิงสาวที่เพิ่งแต่งงานกับสามีที่เธอเชื่อมั่นว่ารักเธอหมดหัวใจ การชายหนุ่มผู้แสนอบอุ่นในสายตาของคนภายนอกแต่สำหรับมนแล้วเธอเริ่มสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่ค่อยๆแทรกซึมเข้ามาในชีวิตคู่ การกลับบ้านดึกขึ้นโทรศัพท์ที่เคยวางทิ้งไว้ตรงโต๊ะตอนนี้กลับติดตัวตลอดเวลาแถมยังตั้งรหัสที่มนไม่เคยรู้มาก่อนรอยยิ้มที่เคยมีให้กันทุกเช้ากลับกลายเป็นความเงียบงันเหมือนคนแปลกหน้ามนพยายามปลอบใจตัวเองว่านี่อาจเป็นเพียงความเครียดจากงานแต่หัวใจของเธอไม่เคยหลอกตัวเองได้ คือหนึ่งเสียงข้อความจากโทรศัพท์ของการดังขึ้นมนหันไปมองโดยไม่ตั้งใจแต่เพียงเสี้ยววินาทีที่เธอเห็นชื่อผู้ส่งหัวใจของเธอก็เหมือนถูกบีบจนหายใจไม่ออกมันคือชื่อของนิดาเพื่อนสนิทของมนเองผู้หญิงที่เธอไว้ใจที่สุด ตั้งแต่วันนั้นมนเริ่มสังเกตมากขึ้นทุกครั้งที่การบอกว่าจะไปทำงานดึกภาพของเขากับนิดากลับซ้อนทับในหัวใจของเธอคำโกหกที่พร่ำบอกกันทุกวันค่อยๆกัดกินความเชื่อใจที่เธอมีจนในที่สุดความจริงก็เปิดเผยการมีนิดาเป็นชู้และมันเกิดขึ้นมานานกว่าที่มนละคิด หัวใจของเธอแตกสลายแต่สิ่งที่เจ็บปวดยิ่งกว่าคือการทรยศจากคนที่เธอรักและคนที่เธอไว้ใจที่สุดพร้อมกันมนร้องไห้แทบทุกคืนแต่ในน้ำตานั้นกลับค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความแข็งแกร่งเธอรู้ว่าไม่มีใครหนีพ้นกรรมที่ตัวเองก่อ ไม่นานหลังจากนั้นความลับของการก็เริ่มรั่วไหลข่าวลือเรื่องชู้สาวในที่ทำงานแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วชื่อเสียงที่เขาสร้างมาตลอดหลายปีพังลงในพริบตาเพื่อนร่วมงานเริ่มตีตัวออกห่างผู้ใหญ่ในบริษัทเรียกไปสอบถามความน่าเชื่อถือของเขาหายไปในเสี้ยววินาที ส่วนนิดาเองก็ไม่ได้หนีพ้นชีวิตคู่ของเธอกับแฟนหนุ่มที่คบกันมานานพังทลายลงทันทีที่ความจริงถูกเปิดเผยครอบครัวของนิดาหันหลังให้เพื่อนฝูงที่เคยสนิทพากันตีตัวออกห่างเธอกลายเป็นคนที่ถูกตราหน้าว่าเป็นมือที่สามที่ทำลายครอบครัวของคนอื่น มนยืนมองทุกอย่างที่เกิดขึ้นด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยบาดแผลแต่เธอไม่เลือกที่จะทำลายตัวเองตามไปด้วยเธอเลือกจะก้าวเดินออกจากวงจรความเจ็บปวดนี้ไปเธออยากกับการทิ้งอดีตที่เต็มไปด้วยการโกหกและการทรยศไว้ข้างหลัง แม้จะเจ็บปวดแต่ในที่สุดมนก็ได้เรียนรู้ว่าความรักที่แท้จริงไม่ใช่การยึดติดกับใครบางคนแต่คือการรักตัวเองและกล้าที่จะปล่อยวางสิ่งที่ไม่คู่ควรเธอหันหลังให้กับคนที่ทำร้ายหัวใจของเธอและเลือกที่จะเดินไปสู่ชีวิตใหม่ที่แม้จะยากลำบากแต่ก็เต็มไปด้วยความสงบ การและนิดาต้องชดใช้กรรมที่ตัวเองก่อไม่มีใครหนีพ้นผลของการทรยศและการทำลายชีวิตคนอื่นและนั่นคือความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้การพยายามอ้อนวอนมนเขาบอกว่าเขายังรักเธออยู่ขอให้เธอให้อภัยและเริ่มต้นใหม่แต่สำหรับมนแล้วคำว่ารักที่การเอ่ยออกมานั้นมันกลวงเปล่าเกินไป เธอมองตาของเขาแต่ไม่เห็นความจริงใจเหมือนเดิมอีกแล้ว ถ้ารักจริงคุณคงไม่ทำให้ฉันเจ็บแบบนี้มนละพูดทั้งน้ำตาเสียงสั่นสะท้อนถึงความผิดหวังลึกในใจ การก้มหน้าเงียบเขารู้ว่าตัวเองผิดและไม่มีคำแก้ตัวใดที่จะลบล้างความผิดพลาดได้ชีวิตที่เขาสร้างมากับมือกำลังพังลงเพราะความอยากและความไม่รู้จักพอ เวลาผ่านไปไม่กี่เดือนการก็ถูกให้ออกจากงานบริษัทไม่สามารถทนแรงกดดันจากข่าวอื้อฉาวได้เขากลายเป็นคนตกงานไม่มีใครอยากร่วมงานด้วยเพราะชื่อเสียงของเขาถูกทำลายไปหมดแล้ว นิดาเองก็ตกอยู่ในสภาพไม่ต่างกันเธอถูกครอบครัวทอดทิ้งแฟนที่เคยวาดฝันอนาคตร่วมกันก็จากไปทุกคนที่เคยอยู่รอบตัวหันหลังให้เธอกลายเป็นผู้หญิงที่ถูกตราหน้าว่าทำลายครอบครัวคนอื่น ในขณะที่สองคนนั้นจมอยู่กับผลกรรมที่ตัวเองก่อมนกลับค่อยๆลุกขึ้นยืนอีกครั้งเธอหันไปโฟกัสกับการทำงานสร้างชีวิตใหม่เริ่มต้นธุรกิจเล็กๆที่เธอเคยฝันเอาไว้แต่ไม่เคยมีโอกาสทำจริงจังคราวนี้เธอทำด้วยแรงใจและความตั้งใจแน่วแน่ เธอได้พบเพื่อนใหม่คนที่มองเห็นคุณค่าในตัวเธอจริงๆไม่ใช่แค่ผู้หญิงที่เป็นภรรยาใครสักคนอีกต่อไปมนกลับมามีรอยยิ้มแม้จะไม่สดใสเหมือนเดิมทั้งหมดแต่มันเป็นรอยยิ้มที่มาจากความเข้มแข็งและการยอมรับความจริงของชีวิต วันหนึ่งการเดินผ่านร้านกาแฟที่มนเปิดเขามองเข้าไปเห็นเธอกำลังยิ้มและหัวเราะกับเพื่อนใหม่ภาพนั้นทำให้หัวใจของเขาเจ็บแปลบเขาเพิ่งเข้าใจว่าทุกสิ่งที่เขาเสียไปมันคือสิ่งล้ำค่าที่สุดในชีวิต แต่ก็สายเกินไปแล้ว กรรมตามทันเขาในรูปแบบที่เขาไม่อาจหลีกหนีได้เขาเสียทั้งงานครอบครัวและผู้หญิงที่รักเขาที่สุดส่วนมนกลับได้ชีวิตใหม่ที่สง่างามกว่าเดิม เธอพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าไม่มีใครควบคุมชีวิตเธอได้นอกจากตัวเธอเองหลายเดือนต่อมาการแทบไม่มีอะไรเหลือในชีวิตเขาเช่าห้องเล็กๆอยู่เพียงลำพังใช้ชีวิตอย่างคนไร้ค่าทุกคืนเขามักนั่งดื่มเหล้าจนเมามายและภาพความทรงจำของมนที่จากไปก็ยังตามหลอกหลอน คืนหนึ่งเขาตัดสินใจรวบรวมความกล้าเดินไปที่ร้านกาแฟของมนหวังอย่างน้อยจะได้พูดคุยหรือขอโทษอีกครั้งเขาเปิดประตูเข้าไปเสียงกระดิ่งดังขึ้นเบาๆมนหันมาเห็นเขาแต่สายตาที่เธอมองกลับไม่ใช่สายตาของผู้หญิงที่ยังมีความรักเหลืออยู่ คุณมาที่นี่ทำไมมลถามด้วยน้ำเสียงเย็นชา การยิ้มเจือนเจือนผมผมอยากขอโทษอยากบอกว่าผมเสียใจจริงๆที่ทำลายทุกอย่าง มนเงียบไปชั่วครู่ก่อนตอบเสียงหนักแน่นขอโทษไม่ได้ลบสิ่งที่คุณทำลงไปหรอกข้ากำลังจัดการคุณอยู่แล้วฉันไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดลงกลางใจของการเขารู้ว่ามลพูดถูกทุกอย่างที่เขาประสบไม่ใช่เพราะใครทำร้ายแต่เพราะเขาสร้างขึ้นมาเองทั้งสิ้น ผมแค่อยากให้คุณรู้ว่าผมยังรักคุณอยู่การพูดพร้อมน้ำตาที่คลอเบ้า มลยิ้มจางๆแต่เต็มไปด้วยความเศร้ารักงั้นเหรอถ้ารักจริงคุณคงไม่หักหลังฉันตั้งแต่แรกความรักที่ทำร้ายไม่ใช่รักหรอกข้ามันคือความเห็นแก่ตัว เธอหันหลังเดินกลับไปที่เคาน์เตอร์ทิ้งให้การยืนอยู่อย่างโดดเดี่ยวในร้านกาแฟที่อบอวลไปด้วยกลิ่นหอมแต่สำหรับเขามันขมขื่นยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด หลังจากวันนั้นการก็ไม่กลับมาอีกเขาหายไปจากชีวิตของมนอย่างสิ้นเชิงราวกับว่าเขาไม่เคยมีตัวตน มนใช้ชีวิตต่อไปอย่างเข้มแข็งเธอสร้างร้านกาแฟจนมีชื่อเสียงในย่านนั้นและยังใช้เวลาว่างช่วยเหลือผู้หญิงที่เคยผ่านประสบการณ์การถูกหักหลังแบบเดียวกับเธอเธอกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนรอบข้าง ในขณะที่การยังคงจมดิ่งอยู่ในวังวนความพังพินาศชีวิตของเขาเป็นเหมือนตัวอย่างชัดเจนว่า ไม่มีใครหนีพ้นกรรมที่ตัวเองก่อได้จริงๆเวลาผ่านไปเกือบหนึ่งปีมนเติบโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดร้านกาแฟเล็กๆของเธอกลายเป็นร้านดังในย่านคนแวะเวียนมาไม่ขาดสายไม่ใช่เพียงเพราะรสชาติกาแฟเท่านั้นแต่เพราะบรรยากาศอบอุ่นและรอยยิ้มของเจ้าของร้านที่ทำให้ใครๆรู้สึกสบายใจ วันหนึ่งมีนักข่าวท้องถิ่นมาสัมภาษณ์มนเขาถามว่าคุณผ่านเรื่องร้ายๆมาได้ยังไงทำไมถึงยิ้มได้อีกครั้ง มนละยิ้มบางๆและตอบว่าทุกความเจ็บปวดสอนให้เราเข้มแข็งขึ้นค่ะถ้าไม่มีวันที่มืดมนฉันก็คงไม่เห็นคุณค่าของแสงสว่างในวันนี้ คำตอบนั้นถูกนำไปลงข่าวจนหลายคนรู้จักมนมากขึ้นเธอกลายเป็นแรงบันดาลใจสำหรับผู้หญิงจำนวนมากที่เคยถูกทำร้ายจากความรักที่ไม่ซื่อสัตย์ ในขณะที่อีกฟากหนึ่งการยังคงเร่ร่อนเขาพยายามหางานใหม่แต่ทุกที่ล้วนปฏิเสธเพราะชื่อเสียงของเขาเสียไปหมดเขาเดินผ่านร้านกาแฟของมนหลายครั้งเห็นเธอมีความสุขมีคนรักและเพื่อนฝูงอยู่รอบตัวภาพเหล่านั้นยิ่งทำให้เขาจมลึกลงไปในความทุกข์ คืนหนึ่งฝนตกหนักการเมาไม้และนั่งอยู่หน้าร้านกาแฟจนร้านปิดมนเดินออกมาและเห็นเขานั่งอยู่บนพื้นเปียกชุ่ม คุณยังไม่เลิกทำร้ายตัวเองอีกเหรอคะมนละถามน้ำเสียงไม่ได้โกรธแต่เต็มไปด้วยความเหนื่อยใจ การเงยหน้ามองน้ำตาผสมกับสายฝนผมรู้แล้วผมเสียคุณไปตลอดกาลไม่มีวันที่คุณจะกลับมาผมแค่อยากเห็นหน้าคุณครั้งสุดท้าย มนยืนนิ่งครู่หนึ่งก่อนตอบเบาๆว่านี่แหละคือผลกรรมที่คุณเลือกเองไม่มีใครทำให้คุณพังหรอกนอกจากคุณเอง หลังจากคืนนั้นการก็จากไปโดยไม่เคยปรากฏตัวที่ร้านอีกเลย เรื่องราวของเขากลายเป็นบทเรียนเงียบๆสำหรับคนรอบข้างในขณะที่มนก้าวเดินต่อไปข้างหน้าสร้างชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยศักดิ์ศรีและความเข้มแข็ง และนี่คือความจริงของชีวิตความรักที่ไม่ซื่อสัตย์อาจเริ่มจากความหวานแต่สุดท้ายมันจะจบลงด้วยความพังทลายเสมอ หลังจากคืนนั้นที่การหายไปจากหน้าร้านกาแฟของมนก็ไม่มีใครได้ยินข่าวคราวของเขาอีกเลยบางคนลือว่าเขาหนีไปอยู่ต่างจังหวัดบางคนบอกว่าเขาติดหนี้จนต้องซ่อนตัวแต่สำหรับมนเธอไม่ได้สนใจข่าวลือเหล่านั้นอีกแล้ว เธอเลือกที่จะโฟกัสกับชีวิตใหม่ทุกเช้าเธอตื่นมาทำขนมอบเค้กและต้อนรับลูกค้ารอยยิ้มของเธอกลับมาสดใสเหมือนเดิมแต่ลึกๆในหัวใจมนก็ยังคงจำบทเรียนเจ็บปวดที่ผ่านมาว่าอย่าให้ความรักที่ผิดพาเราพังอีกครั้ง วันหนึ่งมีชายหนุ่มคนใหม่ก้าวเข้ามาในร้านเขาชื่อวศินเป็นนักเขียนอิสระที่ชอบหาที่นั่งสงบสงบเพื่อทำงานเขามักมาสั่งกาแฟแก้วเดิมทุกครั้งและนั่งเขียนหนังสืออยู่มุมร้านมนเริ่มคุ้นตาและไม่นานก็เริ่มคุยกับเขามากขึ้น วศินเป็นคนอบอุ่นพูดน้อยแต่จริงใจแตกต่างจากการโดยสิ้นเชิงเขาไม่เคยถามถึงอดีตของมนแต่กลับรับฟังทุกอย่างที่เธอเล่าอย่างตั้งใจรอยยิ้มของมนเริ่มกลับมาอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่เพราะฝืนแต่เป็นความสุขจริงๆที่ได้เจอคนที่มองเห็นคุณค่าในตัวเธอ แต่ในคืนหนึ่งขณะที่มนกำลังจะปิดร้านเธอก็เห็นเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ในความมืดเมื่อไฟถนนส่องลงมามนถึงกับชะงักใช่การนั่นเอง การดูโทรมและผอมแห้งเขามองมนด้วยสายตาเศร้าและเปียกชื้นจากฝนที่โปรยปราย มนผมขอโทษอีกครั้งขอร้องละให้โอกาสผมได้ไหมเขาพูดด้วยเสียงสั่นเครือ มนยืนนิ่งใจของเธอเต้นแรงแต่ไม่ใช่เพราะความรักเก่าหากเป็นเพราะความหวาดกลัวว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอย วศินที่เพิ่งเดินออกมาจากร้านเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเขาเดินเข้ามายืนข้างมนก่อนพูดชัดถ้อยชัดคำกับการว่า คุณไม่มีสิทธิ์ทำให้เธอเจ็บอีกแล้วถ้าคุณรักเธอจริง ปล่อยให้เธอไปเถอะ การมองวสินสายตาเต็มไปด้วยความพ่ายแพ้เขารู้ทันทีว่าเขาไม่ใช่คนที่มนต้องการอีกต่อไป น้ำตาไหลลงข้างแก้มของการเขาพูดเบาๆว่าผมสมควรได้รับสิ่งนี้จริงๆจากนั้นเขาก็หันหลังเดินจากไปท่ามกลางสายฝนที่โปรยปราย มนละมองตามร่างของเขาที่ค่อยๆเลือนหายไปในความมืดก่อนถอนหายใจยาวเธอหันกลับมามองวสินที่ยังยืนอยู่ข้างๆและรู้สึกได้ทันทีว่าคราวนี้เธอเลือกถูกแล้วหลังจากคืนนั้นที่การจากไปท่ามกลางสายฝนมนก็ไม่เคยเห็นเขาอีกเลยราวกับว่าเขาลบตัวตนหายไปจากโลกนี้แต่ในใจของมนกลับรู้สึกว่าเรื่องราวของเขาได้กลายเป็นเงาอดีตที่คอยย้ำเตือนเธออยู่เสมอว่าความรักที่ไม่ซื่อสัตย์จะไม่มีวันพาใครไปถึงความสุขที่แท้จริง เวลาผ่านไปหลายเดือนร้านกาแฟของมนเติบโตขึ้นอย่างมั่นคงลูกค้าเพิ่มขึ้นทุกวันวสินกลายเป็นคนสำคัญที่อยู่เคียงข้างเธอเสมอเขาไม่ได้เข้ามาแทนที่อดีตแต่กลับเป็นคนที่ช่วยให้มนเดินออกจากอดีตได้อย่างสง่างาม ค่ำวันหนึ่งวสินถามมนขณะนั่งจิบกาแฟที่มุมร้าน ถ้าวันหนึ่งเขากลับมาอีกคุณจะทำยังไง มนเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ฉันจะไม่หวั่นไหวอีกแล้วเพราะฉันรู้แล้วว่าใครที่คู่ควรกับหัวใจของฉันจริงๆคำตอบนั้นทำให้วสินยิ้มอย่างอบอุ่นเขาเอื้อมมือมาจับมือมนไว้เบาๆและนั่นคือช่วงเวลาที่เธอรู้สึกว่าเธอได้กลับมาเป็นตัวเองจริงๆอีกครั้ง แต่ชะตากรรมก็เหมือนจะไม่ยอมปล่อยให้เรื่องราวจบลงง่ายๆวันหนึ่งมีข่าวว่าการถูกรวบตัวเพราะคดีฉ้อโกงเขาหมดหนทางและถูกหนี้สินรุมเร้าข่าวนี้แพร่สะพัดไปทั่วเมืองผู้คนพากันซุบซิบนินทาบางคนรู้สึกสงสารแต่หลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือผลกรรมที่เขาก่อขึ้นเอง เมื่อมนได้ยินข่าวเธอเพียงหลับตาลงและถอนหายใจยาวน้ำตาเอ่อขึ้นมาเล็กน้อยไม่ใช่เพราะเสียใจที่เขาล้มเหลวแต่เพราะเธอรู้ว่าไม่มีใครหนีเงาของการกระทำตัวเองได้ ในเย็นวันนั้นมนยืนมองร้านของตัวเองที่เต็มไปด้วยลูกค้าหัวใจของเธอสงบขึ้นเธอรู้ว่าเส้นทางชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันและสำหรับเธอบทเรียนทั้งหมดที่เคยเจ็บปวดได้กลายเป็นกำลังใจให้เธอสร้างอนาคตที่มั่นคง วสินเดินเข้ามาข้างๆเอ่ยเสียงนุ่มว่า คุณผ่านทุกอย่างมาได้แล้วมนต่อจากนี้ขอให้ทุกวันของคุณเต็มไปด้วยความสุขนะ มนหันไปมองเขายิ้มทั้งน้ำตาและตอบเบาๆว่า ค่ะ เพราะความสุขครั้งนี้ฉันเลือกเอง หลังจากวันที่มนเลือกเดินไปข้างหน้ากับวสินทุกอย่างก็ค่อยๆเปลี่ยนไปอย่างมั่นคงร้านกาแฟเล็กๆของเธอเริ่มกลายเป็นที่รู้จักลูกค้าประจำเพิ่มขึ้นจนบางวันต้องมีคิวรอคนในละแวกเริ่มชื่นชมมนว่าเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งและไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา แต่ในหัวใจลึกๆมนยังคงมีคำถามหนึ่งที่ติดค้างอยู่เสมอ ถ้าในวันหนึ่งฉันเจอกันอีกครั้งฉันจะยังรู้สึกอย่างไร เธอพยายามไม่คิดถึงมันจนกระทั่งวันหนึ่งมีจดหมายส่งมาถึงร้านกาแฟไม่มีชื่อผู้ส่งแต่ลายมือที่เขียนกลับคุ้นตาอย่างบอกไม่ถูก มนเปิดจดหมายช้าๆในนั้นมีเพียงประโยคสั้นๆว่า ผมอยู่ในที่ที่มืดที่สุดของชีวิตแล้วขอโทษสำหรับทุกสิ่งขอบคุณที่ครั้งหนึ่งคุณเคยรักคนอย่างผมการ หัวใจมนสั่นสะท้านเธอวางจดหมายลงแล้วนิ่งไปนานความรู้สึกมากมายถาโถมเข้ามาทั้งความโกรธความเสียใจและความสงสารปนกันแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือความโล่งใจเพราะเธอรู้ว่าเรื่องราวของเขาและเธอได้ปิดฉากลงแล้วจริงๆคืนนั้นมนเล่าเรื่องจดหมายให้วสินฟังเขาไม่พูดอะไรนอกจากกุมมือเธอไว้แน่นและพูดประโยคสั้นๆว่า อดีตไม่อาจแก้ไขได้แต่อนาคต เราเลือกได้เสมอ คำพูดนั้นเหมือนทำให้มนปลดปล่อยทุกสิ่งที่ค้างคาอยู่เธอร้องไห้ออกมาอย่างเงียบๆและในน้ำตานั้นกลับเต็มไปด้วยความสุขที่ได้หลุดพ้นจริงๆหลายปีผ่านไปร้านกาแฟเล็กๆได้ขยายสาขามีชื่อเสียงในเมืองจนใครๆก็รู้จักมนกลายเป็นผู้หญิงที่ยืนหยัดได้ด้วยตัวเองและมีวสินเคียงข้างเสมอ วันหนึ่งในพิธีเปิดสาขาใหม่วสินเอ่ยประโยคที่ทำให้มนหัวใจเต้นแรงอีกครั้ง มนคุณพร้อมจะสร้างบ้านหลังใหม่ไปกับผมไหมไม่ใช่แค่ร้านกาแฟแต่คือครอบครัวของเรา น้ำตาของมนไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวเธอยิ้มแล้วตอบเสียงสั่นว่า ข้าคราวนี้ฉันเลือกถูกแล้วจริงๆเสียงปรบมือดังขึ้นจากผู้คนรอบข้างขณะที่หัวใจของมนก็รู้สึกเหมือนได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่แท้จริง และเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้สอนเธอว่า ความรักที่ซื่อสัตย์แม้จะเรียบง่ายแต่จะเป็นรักที่พาเราเดินไปถึงความสุขที่แท้จริงเสมอหลังจากวันที่วสินขอสร้างครอบครัวกับมนชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงจากผู้หญิงที่เคยถูกทำร้ายทั้งทางใจและร่างกายกลายเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งและมีความสุขทุกย่างก้าวของเธอในวันนี้เต็มไปด้วยความมั่นคงและความอุ่นใจ แต่โชคชะตาก็เหมือนจะยังทดสอบหัวใจของเธออยู่เสมอ ไม่กี่เดือนหลังจากพิธีเปิดสาขาใหม่มนได้รับโทรศัพท์สายหนึ่งเสียงปลายสายแหบพร่าด้วยความเหนื่อยอ่อนมันคือเสียงของการเขาถูกปล่อยตัวออกมาจากเรือนจำด้วยสภาพย่ำแย่ มนช่วยผมหน่อยได้ไหมผมไม่มีใครเหลือแล้ว หัวใจมนสะเทือนวูบเธอเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบเพียงสั้นๆฉันจะไม่ทอดทิ้งใครแต่ฉันจะไม่ย้อนกลับไปอยู่ที่เดิมอีกแล้ว วันรุ่งขึ้นมนกับวสินไปเยี่ยมการที่สถานพักฟื้นเขาดูซูบผอมดวงตาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าไม่เหลือเค้าลางของผู้ชายเจ้าชู้และหลงตัวเองในอดีตการร้องไห้ออกมาเมื่อเห็นมนเขาพูดแค่คำว่า ผมขอโทษ มนละพักหน้าน้ำตาซึมเธอไม่ตอบอะไรเพราะคำตอบทั้งหมดได้อยู่ในสายตาแล้วเธอให้อภัยแต่ไม่หวนกลับ การก้มหน้ารับรู้ชะตากรรมของตนเองขณะที่วสินยืนเคียงข้างมนอย่างมั่นคงภาพนั้นทำให้การเข้าใจชัดเจนว่าทุกการกระทำมีราคาที่ต้องจ่ายและนี่คือราคาของเขา เวลาผ่านไปหลายปีมนกับวสินแต่งงานกันอย่างอบอุ่นในงานเล็กๆท่ามกลางเพื่อนฝูงและครอบครัวร้านกาแฟกลายเป็นธุรกิจใหญ่ที่มีหลายสาขาและยังเป็นสถานที่ที่เธอใช้สร้างงานให้คนในชุมชนเธอไม่ได้เพียงสร้างชีวิตใหม่ให้ตัวเองแต่ยังสร้างโอกาสให้คนอื่นด้วย คืนวันหนึ่งมนยืนมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวเธอย้อนนึกถึงอดีตทุกเรื่องที่ผ่านเข้ามาทั้งความรักที่ผิดพลาดการทรยศความเจ็บปวดและน้ำตาแต่เธอก็ยิ้มออกมาได้เพราะทุกสิ่งเหล่านั้นทำให้เธอกลายเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งและรักตัวเองได้อย่างแท้จริง วสินเดินเข้ามาสวมกอดเธอจากด้านหลังกระซิบเบาๆว่า ผมสัญญาจะไม่ปล่อยให้คุณต้องร้องไห้อีก มนหันไปสบตาเขาแล้วตอบด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุขว่า ไม่ต้องสัญญาหรอกค่ะเพราะทุกวันที่มีคุณฉันก็ไม่เคยรู้สึกเดียวดายอีกแล้ว แสงไฟในร้านกาแฟค่อยๆดับลงเหลือเพียงแสงดาวบนท้องฟ้าที่ส่องประกายชีวิตใหม่ของมนได้เริ่มต้นขึ้นอย่างแท้จริงชีวิตที่ไม่มีเงาของความลวงหลอกอีกต่อไป และเรื่องนี้ได้พิสูจน์ว่า ไม่มีใครหนีพ้นกรรมของตนเองได้แต่ก็ไม่มีใครที่ไม่สามารถเริ่มต้นใหม่ได้เช่นกันหลังจากวันที่มนได้เจอกับการที่สถานพักฟื้นหัวใจของเธอก็ยังคงสั่นไหวอยู่ลึกๆแม้ว่าเธอจะรู้แล้วว่าทุกอย่างระหว่างเธอกับเขามันจบไปนานแล้วแต่ความทรงจำเก่าๆก็ยังแวะเวียนเข้ามาทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวดเป็นครั้งคราว การในตอนนี้ไม่เหลือภาพลักษณ์ชายหนุ่มผู้มั่นใจหล่อเหลาหรือหยิ่งผยองเหมือนที่เธอเคยรู้จักอีกต่อไปเขากลายเป็นเพียงคนคนหนึ่งที่ถูกพิษของความผิดพลาดกัดกินจนแทบไม่เหลือเรี่ยวแรงดวงตาที่เคยวาวโรจน์เต็มไปด้วยความมั่นใจกลับกลายเป็นแค่ดวงตาที่หม่นหมองและเต็มไปด้วยคำถามว่าทำไมชีวิตถึงพังลงได้ขนาดนี้ เมื่อมนกับวสินกลับออกจากสถานพักฟื้นมนยืนเงียบอยู่นานก่อนพูดกับวสินเบาๆคนเราหนีผลกรรมที่ตัวเองก่อไม่ได้จริงๆใช่ไหมคะ วสินยิ้มบางๆแล้วจับมือเธอแน่นใช่ครับแต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือเราเรียนรู้อะไรจากมัน คืนนั้นมนนั่งมองท้องฟ้าเธอระลึกถึงทุกเหตุการณ์ที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่เธอค้นพบการทรยศวันที่ต้องเก็บกระเป๋าออกจากบ้านวันที่ร้องไห้จนแทบขาดใจและวันที่คิดว่าตัวเองไม่มีค่าพอสำหรับใครอีกแล้วแต่หากวันนั้นเธอไม่ถูกทำร้ายเธอก็คงไม่มีโอกาสได้พบวสินผู้ชายที่ทำให้เธอรู้ว่าความรักที่แท้จริงคือการโอบกอดไม่ใช่การทำร้าย เวลาผ่านไปเกือบสองปีมนกลายเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งและประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงร้านกาแฟของเธอไม่เพียงแต่เป็นธุรกิจที่เติบโตแต่ยังเป็นที่พักใจของคนมากมายที่แวะเวียนมาเธอมักจะใช้เวลานั่งฟังเรื่องราวของลูกค้าหลายคนบางคนเจ็บปวดบางคนผิดหวังและบางคนกำลังมองหาความหวังมนใช้ประสบการณ์ของตัวเองเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขา วสินยังคงอยู่เคียงข้างเธอเสมอเขาไม่ได้เป็นเพียงคู่ชีวิตแต่ยังเป็นเพื่อนและเป็นแรงสนับสนุนสำคัญทุกครั้งที่เธออ่อนล้าเขาจะเป็นคนที่ยื่นมือมาให้กำลังใจและในทุกครั้งที่เธอมีความสุขเขาก็คือคนที่ยิ้มไปกับเธอ กระทั่งวันหนึ่งมนได้รับข่าวร้ายการเสียชีวิตในห้องพักเล็กๆที่เขาเช่าอยู่ข่าวนี้ทำให้มนชะงักเป็นน้ำตาเอ่อขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัวเธอไม่ได้ร้องไห้เพราะยังรักแต่ร้องเพราะเศร้าใจที่ผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเคยมีโอกาสมากมายกลับเลือกเส้นทางที่ทำลายชีวิตตัวเอง มนตัดสินใจไปงานศพของการเธอยืนอยู่เงียบๆมองโลงศพที่วางอยู่ตรงหน้าไม่มีครอบครัวไม่มีเพื่อนฝูงมีเพียงพระกับเจ้าหน้าที่ไม่กี่คนมันเป็นภาพที่สะท้อนผลลัพธ์ของการใช้ชีวิตผิดพลาดอย่างเจ็บปวด เธอพนมมือแล้วพูดในใจว่าการฉันให้อภัยเธอมานานแล้วหวังว่าในโลกใหม่เธอจะไม่ทำร้ายใครอีกและขอให้เธอพบเจอความสงบสุขเสียที เมื่อเดินออกจากวัดมนรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอกเธอได้ปิดฉากทุกอย่างลงอย่างแท้จริง หลังจากวันนั้นมนหันกลับมาใช้ชีวิตกับปัจจุบันอย่างเต็มที่เธอและวสินเริ่มวางแผนที่จะสร้างครอบครัวของตัวเองบ้านหลังเล็กๆริมสวนกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของทั้งคู่และไม่นานหลังจากนั้นเสียงหัวเราะเล็กๆของเด็กน้อยก็ดังขึ้นมาเติมเต็มชีวิตพวกเขา มนมองหน้าลูกในอ้อมแขนแล้วน้ำตาซึมอีกครั้งแต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความสุขเธอหันไปมองวสินที่ยืนอยู่ข้างๆแล้วพูดเบาๆขอบคุณนะคะที่เข้ามาในชีวิตฉันขอบคุณที่ทำให้ฉันรู้ว่าความรักที่แท้จริงมีอยู่จริง วสินยิ้มแล้วก้มลงจูบหน้าผากเธอเบาๆก่อนตอบกลับว่า และขอบคุณที่เลือกผม ผมสัญญาว่าจะปกป้องครอบครัวนี้จนลมหายใจสุดท้าย เรื่องราวทั้งหมดของมนทำให้เห็นชัดเจนว่าชีวิตไม่เคยง่ายความรักไม่เคยราบรื่นแต่ทุกความเจ็บปวดก็มีคุณค่าในแบบของมันเอง มันทำให้เธอเติบโตเข้มแข็งและค้นพบความสุขที่แท้จริงในที่สุด สุดท้ายนี้มนเข้าใจแล้วว่า ไม่มีใครหนีพ้นกรรมของตัวเองได้ แต่ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเริ่มต้นใหม่เสมอ และการให้อภัยคือกุญแจสำคัญที่ปลดปล่อยหัวใจให้เป็นอิสระ